สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาตามอาการของตู้แช่นะครับ ตู้แช่คืออุณหภูมิไม่ได้นะครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ อุณหภูมิขึ้นยี่สิบเจ็ดนะครับ จากที่มันต้องทำได้ประมาณ สี่ถึงห้า องศานะครับ นี่ครับ พัดลมภายในห้องของตัวเครื่องทำความเย็นปกตินะครับ ส่วนข้างบนนะครับ เนี่ยคอมร้อนมากครับ คอมไม่เดินนะครับ คอมไม่มีการเดินนะครับ นี่ฟังเสียงก็ได้นะครับ ฟังเสียง มันออกตัวไม่ได้นะครับ ตัวนี้คอมเพรสเซอร์ออกตัวไม่ได้ นี่ครับ ขึ้นที่สิบสี่แอมป์นะครับ
ถอดปลั๊กให้หน่อย
แล้วก็ตัดดับนะครับ นี่ ด้วยรูปแบบนี้นะครับ ผมจะแยกตัวเสียนะครับ ระหว่างตัว capa นะครับ กับตัวรีเลย์เนี่ยครับ นี่ ก่อนที่เราจะไปซื้อนะครับ ว่ารีเลย์เสียหรือตัว capa นะครับ ตัวนี้ใช้ cap start นะครับ สามสิบห้า ไมโครนะครับ ผมตัดออกนะครับกับรีเลย์ครับ ผมจะ connect ตรงนะครับ เอาไฟเลี้ยงเข้าที่ขั้ว C นะครับ แล้วก็ neutral นะครับ เข้าที่ขั้วของตัวขั้ว run นะครับ ฝั่งข้างล่างซ้ายขวามือนะครับ ผมจะ arc ระหว่างเนี่ยครับ ขั้วขั้ว run กับขั้วสตาร์ทนะครับ ขั้วสตาร์ทมันจะทำงานแป๊บหนึ่งครับ ช่วยผลักคอมเพรสเซอร์นะครับ ให้ออกตัวนะครับ ด้วยวิธีนี้นะครับ ผมเช็คในการแยกตัวเสียนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราต้องรอจังหวะที่คอมกำลังที่จะออกตัวนะครับ แล้วก็ arc เลยนะครับ ภายในสามวินะครับ สามวิถึงห้าวิเนี่ยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอคอมมันจะออกตัวละ arc เลยนะครับ เราคลิกนะครับ คลิกนิดเดียวนะครับ คลิก รอดูนะครับว่าเราคลิกแล้วสามารถออกตัวได้หรือเปล่านะครับ รอลุ้นพร้อมๆกันนี่นะครับ นี่ครับ เดินแล้วนะครับ เดินแล้วเสียงคอมเดินนะครับ กินกระแสที่ หนึ่งจุดสาม ครับกำลัง speed ตัวนะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ ในการ run นะครับ ในการแยกตัวเสียของผมนะครับ ตอนนี้เราก็ตีอาการเสียไปได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัว cap run นะครับ cap start ครับ ตัวนี้ cap start ครับ มี R ไหมอยู่นะครับ R คอมไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวเนี่ยครับที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ ไม่มี R คอมครับตัวนี้ เดี๋ยวเราวัดความจุของมันนะครับ ตัวนี้ผมใช้ สี่สิบ ไมโครนะครับ นี่ความจุที่วัดได้ก็ สี่สิบ นะครับ ตัวที่ผมจะเอามาเปลี่ยนครับ ส่วนตัวเก่านะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราวัดเทียบกันเลยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ตัว C นี่มีปัญหาสถานะน่าจะขาดนะครับ นี่ครับ ไม่สามารถทำงานได้นะครับ เนี่ยครับ ดึงตัว R ออกก็ได้นะครับ R ที่คร่อมไว้นะครับ นี่ครับ คือเราตีจุดเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ว่าตัว
เนี่ยได้แล้วแป๊บนึง
ตัว cap start นะครับ มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ run งานนะครับ นี่ ในรูปแบบนี้นะครับที่เพื่อนช่างหรือ เอฟ ซี นะครับไม่มี cap หรือตัวค่าความจุที่เท่ากันนะครับ เพื่อไป run ดูนะครับ ก็ใช้วิธีการที่สองของผมก็ได้นะครับ ในการ test run นะครับ เพื่อส่งงานแล้วก็เสนอราคากับลูกค้านะครับ ด้วยวิธีการตัวนี้ผมก็ใช้มานานแล้วนะครับ ใช้ได้สำหรับตู้เย็นตู้แช่ใช้ได้หมดนะครับ ครับทุกอย่างทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ผมขอส่งงานลูกค้าเลยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ